คุณยายก็มากางเต็นท์ด้วยนะจ๊ะ วันนี้เมนูเย็นก็จะเป็นหมูย่าง
ระเบิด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 
ยิ้มทำไมเนี่ยเขาถ่ายกับมือ
สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราอยู่ที่ร่มไม้ชายน้ำค่ะ เรามากางเต็นท์กันนะคะ ที่ลานกางเต็นท์ ร่มไม้ชายน้ำรีสอร์ทนะคะ ที่นี่บรรยากาศดีมากเลยค่ะ ต้นหญ้าเขียวขจีนะคะ แล้วก็ต้นไม้เยอะมากค่ะ ร่มรื่น แล้วก็มีรีสอร์ทให้เราพักด้วยนะคะ ซึ่งวันนี้เรามามีคนสูงอายุมาด้วย เราก็ เลย ทำการเปิดห้องพักนะคะ 1 ห้องค่ะ แล้วเราก็กางเต็นท์กันนะคะ เดี๋ยวไปรอดูกันเลยนะคะว่า ความวุ่นวายของเราวันนี้จะ มีมากน้อยแค่ไหนค่ะ วันนี้ที่เรามานะคะ มันจะเป็นวันเสาร์ค่ะ วันเสาร์แต่คนไม่เยอะนะคะ คนแบบกำลังดีค่ะ มีมาประมาณไม่ถึง10กรุ๊ปนะคะ ก็กำลังดีค่ะ
แล้วก็โซนนี้ หลังละ2,000ค่ะ 4 คนค่ะ
เรากางเต็นท์กันข้างล่างนู้น
กางเต็นท์ข้างล่าง
ของเพื่อนเลย
เอ๊ะถึงแล้ว ลงนี่เลย ลงไปดูร้านก่อน ฮะ ห้องน้ำเขาอยู่ ตรงนู้นแม่
ลงได้วะแอลเฮ้ยมันมีที่วนไหมเหรอ ไปดูกัน
วนลงไปได้ วนลงไปนี่ วนไปทางนี้ได้ นี่ มาพร้อมกับฝนเลย ถึงแล้วร่มไม้ชายน้ำ นี่อันนี้จุดถ่ายรูป นี่ก็มีซุ้ม ฮะ ตรงนู้นมันก็จะติด เราต้องไปข้างหน้า เราต้องไปศาลาข้างหน้านู้นน่ะเนม นี่ <laughs> ลานหญ้าเขียวมากเลย โอ้บรรยากาศดีมากเลย เขาเขียวมากเลย นี่ขนเสบียง ขนสัมภาระลง คุณยายก็มากางเต็นท์ด้วยนะจ๊ะ แม่ตกลงแม่จะนอนเต็นท์ด้วยเหรอ จะนอนเต็นท์ด้วย ตอนนี้เราก็วุ่นวายกับการกางเต็นท์อยู่นะคะ ตอนนี้กาง tarp เสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อไปก็จะกางเต็นท์นะคะ วันนี้เมนูเย็นก็จะเป็นหมูย่าง
นั่นเพราะว่าความมันรุดปากเลย เนี่ยอยู่ในถุงเนี่ย
ชอบใจคนละ
อยากให้เอ้ยพี่บอกให้เต้นจัดเลย ให้เต้นกระโดด
เติ้ลจัดพี่เกมแล้วดอก
ลุงปุ้มจ้างแล้วกระโดดทิพย์
ขอสามไม่ใช่สามชาขอสามที อาบน้ำทีเดียวเลยทำไงก็ทำไม่เป็น
เฮ้ยเมื่อกี้พี่มีสาม
กุญแจ
ไอ้เจ๊เห็นป่ะที่พี่ตอมบีบแก มันขอสามชากันนะเด็กประมาณ5 คนเด็กก่อนถึงโลตัสอะ
4-5 คนมั้ง
ก่อนถึงโลตัสไม่ออกจากโลตัสไปแล้ว
เออนั่นแหละเทก๊อฟมันหวานดูมันขอสามชา
ขอสามชากัน
เออเด็กน้อยขอสามชา
เทียมกลางเต็นท์
ไอ้ไหนไว้ที่
บรรยากาศยามเย็นนะจ๊ะนี่หมูย่าง
แต่มันเป็นแบบ เออแต่ถ้ามันใส่ บีปลาบี
นี่อันนี้ ระเบิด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 
บรรยากาศกลางเต็นท์
ร่มไม้ชายน้ำ
ร่มไม้ชายน้ำ
คนหุงข้าวจ้า
สุดยอด
โชคดีมากเลยมาฝนไม่ตก
ฝนไม่ตกด้วย
เปิดเผยเลย
ฝนเปิดเฉยเลย
เราวิ่งหาฝนนะตอนแรกอะเอ๊ะทำไม
ตอนแรกแบบโหลุ้นตั้งป้อมเลยว่าฝนจะตก
ตั้งเตาเลยอะ
ตั้งเตา
กลับไม่ตกโชคดีไป
มีแต่คนแช่งแล้วตอนเนี้ย ใช่ปะ
ไม่อย่างนั้นได้นอนในรถแน่เลย อันนี้เป็น หมู่บ้านอพยพของเรา
ไอสัตว์ลื่น
นี่เป็นแก๊งหนุ่มๆ
ป้า ป้าอะไร
เป็นไงอร่อยไหมกับข้าวอ่ะ
ครับเด็ดครับเด็ดอยู่ที่น้ำจิ้มครับ ป้า
หมูกับนมอันไหนนี่เหมือนกัน
นมดิคะ
ไม่รีบตอบเลย เขาทำไปเรื่อย
เที่ยวไปเรื่อย
พักผ่อนครับพักผ่อน
อเมซอนยามเย็น
พักผ่อนครับพักผ่อน เฮ้ยเซ็นเซอร์หน่อยหันแล้วไง
เดิน
เด็กดื้อ
มีเด็กเหงา
เตะต้อง
นี่เราตั้งป้อมอยู่ที่อะไรนะซุ้มเลย
ใช่เราจะตั้งหน้าตั้งตากิน
นี่บรรยากาศ ยามค่ำคืน
เอาแล้วใครอยู่ในหนังไฟเนี่ย
สาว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 
สาวสาวสเตอร์สาวสาวสาวสเตอร์
เพลงยังไม่ได้ไหม
บรรยากาศยามค่ำคืน
ไปเปิดใหม่ดิจ้ะ
น้ำมันเข้า สายชาร์จไม่ได้ ดูนะไปทอดสายกูมาดิ
ต้องเป็นสายของมัน
ยูทูบเบอร์ตั้งกล้องเยอะ
ที่มีอากาศเย็นยิ่งจะชื่นหนาว อ๋อต้องต่ำลงได้ไงเนี่ย
นั่งแบบเหมือนแบบเอาโต๊ะมาพาแล้วก็ไม่ต้องก้ม
แล้วเจอก็หงายท้องตีนงัดโต๊ะ
ไม่ถามไม่ถามเพราะเกี่ยวเยอะ เดี๋ยวกูจะพาตัวไป เอาโทรศัพท์มาไหนข้างข้างข้าง ข้างก็แบบมา เออเอาแรงเลยมา เอามายังมาโอ้ยลูกอะไร
สองทำแล้วเลยสองสาม ยิ้มทำไมเนี่ยเขาถ่ายแต่มือ
พอดีเลยเกลือละลาย
ลงไปข้างล่างมา
ดูไอ้ก๊อฟอ่ะ จ่ายนอน
ต้นไม้ต้นไม้ ก๊อฟนอนยังไงขึ้นมา นอนแล้ว บังไฟพญานาค
ที่พ่อไปเที่ยวมา
ที่เราไปดูบั้งไฟพญานาคอ่ะที่เราไป
ไอ้กี้ไม่ได้ไปไม่ได้ไป
หนองคายเหรอ
เออ
จังหวัดที่รวยที่สุด
ลงดิเอ้ยบ้านเก่าลุงรัต
นครสวรรค์แล้วไปอะไรบ้าน
บ้านเก่าลุงรัตแพงเพชร
บ้านเก่าเจ๊
อริพุนชัย
จังหวัดที่เขาอยู่อ่ะ
เมืองหลวงเมืองหลวง
ลำพูนไม่วิ่งปะ
เมืองหลวงของประเทศไทย
กรุงเทพมหานคร
จังหวัดที่มีควานไปแล้วเมื่อกี้มาพี่เมืองสองแควเมืองสองแควป่าล้วนๆเลยไงประมาณไร้เทียมทานกระบี่ อันนี้จังหวัดใกล้เคียงเรามีวัดท่าสูงอุทัย เมืองเก่าของเราแต่ก่อนกำแพงเพชรเมืองเก่าของเราแต่ก่อน นักรบไอ้กันเที่ยวบางระจัน บางระจัน
หัว
เอ้ยมีคนไม่อาบน้ำอ่ะวันเนี้ย
อาบแล้วครับ ไอ้ฝากไว้ตอนไหนวะกี้เนี่ยไปอาบตรงนั้นอ่ะตรงนั่งเฉยๆคนเดียวนะ ต้นไม้กินคน
วันนี้ใครจะเป็นผู้ชนะ
ต้นไม้กินคนใช้เยอะ ฝากไว้ตอนไหนวะ อย่างเงี้ย
สวัสดีตอนเช้าค่ะทุกคน เช้านี้น้ำค้างแรงมากเลยนะคะ ตื่นมาตกใจหมดเลยค่ะ นึกว่าฝนตกเปียกหมดเลยค่ะ ลังเอย ไฟชีตเปียก แฉะหมดเลยค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็มีหมอกนะคะ อยู่ตรงเขานู้นไกลๆอะค่ะ ให้เราได้ดูบรรยากาศตอนเช้าแบบสดชื่นสดชื่นนะคะ และนี่ก็จะเป็นเต็นท์คนเก่งนะคะ เมื่อคืนนี้ซ่านัก เช้ามาไม่อยากจะตื่นกันเลยค่ะ ตรงนี้จะเป็นบรรยากาศตรงหน้าห้องน้ำนะคะ มองลงไปเห็นลานกลางเต็นท์ที่เรากางเมื่อคืนนี้นะคะ วิวก็จะเป็นประมาณนี้เลยค่ะบรรยากาศร่มรื่นสดชื่นนะคะ
เมื่อคืนน้ำค้างแรงมากเลยจ้า
มีหมอกตอนเช้าน้อยๆให้เราได้ดูกันด้วยนะคะ นี่ค่ะ ช่วงนี้ที่เรามานะคะเป็นช่วง
นี่เป็นบรรยากาศตอนเช้า
เดือนกรกฎาคมนะคะ น้ำจะน้อยค่ะ ซึ่งวันที่เรามาวันนี้ก็คือวันที่ 24 กรกฎาคมนะคะ
ค้างแรงมากเมื่อคืนนี้
บรรยากาศ รอบๆก็คือเขียวไปหมดเลยค่ะ เพราะว่าหญ้า ที่โดนน้ำท่วมอะค่ะ เขาก็ได้แบบฟื้นฟูจนมันเป็นสีเขียวหมดแล้วนะคะ ตรงโซนที่เป็นสนามหญ้านี่ก็คือกางเต็นท์ได้หมดเลยค่ะ แต่ว่าพื้นมันจะเอียงๆหน่อยค่ะ ตรงที่เรากางคือพื้นมันจะเรียบสุดแล้วค่ะ แต่ถ้าเรากางตรงนี้นะคะ มันก็จะอยู่ใกล้ห้องน้ำค่ะ เดินไม่ไกลมากค่ะ สะดวกในการเข้าห้องน้ำ แต่ถ้าอยู่ตรงโซนติดน้ำนะคะ ก็จะไกลห้องน้ำหน่อยค่ะ ก็เลือกเอาตามที่ใจชอบนะคะ ส่วนเราก็อยากได้บรรยากาศค่ะ เดินเข้าห้องน้ำไกลก็ไม่เป็นไรค่ะ แล้วเดี๋ยวเรารอให้เต็นท์แห้งก่อนนะคะอีกสักประมาณสักพักหนึ่งเราก็
อากาศเมื่อคืนนี้ก็ เย็นกำลัง
จะเตรียม เก็บเต็นท์ เก็บอุปกรณ์ของเรานะคะ เพื่อที่เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวกันต่อที่ สันเขื่อนนะคะ ไปตรงโซนเขายายเที่ยงค่ะ ไปดูกังหันลม แล้วก็ไปขี่รถเล่นตรงสันเขื่อนนะคะ เดี๋ยวไปรอชมกันนะคะว่าบรรยากาศทุ่งกังหันเขายายเที่ยงค่ะ จะเป็นยังไงค่ะ ค่ะ แล้วตอนนี้เราก็มาถึงสันเขื่อนนะคะ จุดชมวิวทุ่งกังหันลมแล้วนะคะ ตรงนี้จะเป็นสันเขื่อนที่เรา ตั้งใจจะมาปั่นจักรยานกันนะคะ เราได้ทำการเช่าจักรยานค่ะ คันละ 40 บาทค่ะ มันจะมีแบบปั่น 2 คนก็ได้นะคะ
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล ไอ้เหี้ยเบรกใช้ไม่ได้
เนี่ยค่ะ แบบคันสีชมพูนี้นะคะ แบบ 2 คนก็ 80 บาทค่ะ
เดี๋ยว ไม่อันนู้นไม่ใช่ถนนไปทาง ถนนเหรอวะ
ไหน ไหนถนนนะ
ฮะเอ็งว่าเขามาตกปลากันปะ โอ้ยเหนื่อย ไม่เหมาะกับการปั่นจักรยานตอนนี้เหลือเกิน <laughs> บ่ายกำลังแดดโอ้โห ก็วนกลับไปนู่นนะที่เดิม เขาไปหรือเขาวนไม่ได้ก็มันก็รถกอล์ฟมันก็วนได้นะ หรือเขาวนกลับกันไม่รู้ เออ ไป ไปออกตัว ยกล้อ เอาไป
ทำไมไม่เช่าไงให้เติ้ลขับคนเดียว
นี่ก็จะเป็นบรรยากาศนะคะ ช่วงบ่ายค่ะ เรามาถึงที่นี่ประมาณบ่ายสองนะคะ เรา ก็ได้ปั่นจักรยานเล่นกันนะคะ แต่ว่า แดดมันไม่ออกนะคะ แต่ว่ามันร้อนมากเลยค่ะ แต่ว่ามันก็ได้บรรยากาศอีกแบบหนึ่งค่ะ เพราะว่าเมฆคือจับก้อนสวยมากเลยค่ะ บรรยากาศ 360 องศาค่ะ หันไปทางไหนก็มีแต่ ภูเขาท้องฟ้าแล้วก็น้ำนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้เราทุกคนก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะสำหรับทริปหน้าพวกเราจะไปสนุกที่ไหนกันอีก อย่าลืมติดตามชมพวกเราด้วยนะคะ เป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ